อากาศอบอ้าวทั้งปี อยู่บ้านทั้งทีคงจะร้อนน่าดู ถ้างั้นวันนี้เรามาทำความรู้จักกับบ้านสไตล์ Modern Tropical กันเลย บ้านสไตล์ Modern Tropical ผสมผสานความโมเดิร์นและเหมาะกับเขตร้อนชื้น ทันสมัย มีเอกลักษณ์ บ้านสไตล์นี้จะเน้นการออกแบบให้มีความโปร่ง โล่ง มีประตูหน้าต่างบานใหญ่ ทำให้อากาศถ่ายเท มีลมเย็นสบายไหลผ่านตลอดเวลา พร้อมเปิดรับแสงธรรมชาติ และยังเชื่อมต่อกับธรรมชาติภายนอกอีกด้วย อย่างบ้านจากโครงการ Siamese Holm พหลวิภาวดี บ้านเดี่ยวสไตล์ earth tone ที่สอดแทรกลวดลายลงบน facade เพื่อเล่นกับแสงเงา และช่วยบดบังแสงแดดเข้าสู่ตัวบ้าน พร้อมใช้เทคนิค Double Border Framing Element ให้บ้านดูโดดเด่นยิ่งขึ้น ถ้าใครอยากมีบ้านแบบเนี้ย ก็รีบไปจับจองกันได้เลย